ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกคนนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆอีกหนึ่งรายการ ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานั่นคือพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อย้อยพระครูวิจักษ์ธรรมประจิตนะครับ วัดท่ามอญอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมปี สี่สิบ นะครับ ซึ่งพระผงรายการนี้นะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อย้อย พระครูวิจักษ์ธรรมประจิตนะครับ ซึ่งประทับอยู่ครึ่งองค์ในรูปวงรีและมีลายไทยลายกนกอยู่สองด้านบนนะครับ ด้านล่างจะได้ข้อความหลวงพ่อย้อยนะครับ เป็นพระผงที่มีความเข้มขลังและมีความแกร่งมากนะครับ ด้านหลังจะรึกอักขระยันต์ห้านะครับ หรือยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ จะได้ข้อความวัดไทยนะครับ วัดไทยวะวาดนะครับ วัดไทยยาวาดนะครับ ท่ามอญนะครับ วัดท่ามอญอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ปี สี่สิบ งดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับ ถือว่าเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ องค์หลวงพ่อย้อยที่เป็นที่รู้จักและนิยมมากๆนะครับ